เราเอาเวลานะไปดูแลร่างกายของเราเนี่ยเยอะมากเลย หาอยู่หากินหาเสื้อผ้าหาที่อยู่อาศัยนะไม่สบายพาไปหาหมอ เราดูแลร่างกายนะอย่างดีพิเศษเลย ทุกคนทุกคนนะน้ำมาเกี่ยวนิดนึงยุงมากัดสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ไม่ชอบนะไม่สบายใจ เรารักเราหวงแหนร่างกายเราดูแลมาก แต่เราไม่ได้ดูแลจิตใจ น่าเสียดายตรงนี้แหละถ้าเราได้ดูแลร่างกายแล้วก็ดูแลจิตใจด้วย ที่จริงแล้วเราจะสุขหรือเราจะทุกข์เราจะดีหรือเราจะชั่วอยู่ที่ใจของเรานี่เอง นี่เราหมดแต่ดูแลร่างกายไม่ได้ดูแลจิตใจ ต่อไปนี้มาดูแลจิตใจบ้าง การดูแลจิตใจในเบื้องต้นนะตั้งใจไว้ก่อน เราขอรักษาศีลห้าไว้ก่อนเอา5 ข้อพอ ไม่ต้องรักษาศีล8หรอกเป็นฆราวาส ได้ศีลห้าก็บุญนักหนาละ จำศีลห้าได้ไหม ใครจำไม่ได้ยกมือสิยกมือเดี๋ยวหลวงพ่อจะสุ่มถามนะ ได้ทุกคนนะ มีใครไม่ได้บ้างมีไหม ไม่มีเลยนะดี ตั้งใจไว้ก่อนเบื้องต้นว่าเราจะไม่ทำผิดศีลห้า ต่อไปเราก็มาฝึกจิตใจของเรา ให้มันคุ้นเคยที่จะไม่ทำผิดศีล คนทำผิดศีลได้นะเพราะกิเลสมันครอบงำจิต อย่างความโกรธเกิดขึ้นนะเราก็ไปทำผิดศีลได้ไปทำร้ายคนอื่นได้ ไปแกล้งลักทรัพย์เขาทำลายทรัพย์สินเขาก็ได้นะไปทำร้ายคนที่เขารักก็ได้นะ หรือบางทีทำลายชื่อเสียงเขาใส่ร้ายเขาหรือไปด่าว่าเขา เนี่ยเวลากิเลสมันครอบงำใจนะโทสะครอบงำใจนะทำผิดศีลได้5 ข้อเลย อย่างเวลาโทสะครอบงำใจจิตใจเศร้าๆเสียใจเลยบางคนก็ไปกินเหล้า กินเหล้าให้มันเพลินๆให้มันลืมๆไป งั้นโทสะตัวเดียวนั้นทำให้เราผิดศีลห้าได้ โลภตัวเดียวโลภหรือราคะหรือโลภะเนี่ย ก็ทำให้ผิดศีลห้าได้อย่างเราโลภนะเราก็ไปทำร้ายเขาได้ ไปแย่งชิงสมบัติเขาได้นะไปแย่งลูกแย่งเมียเขาได้ไปปลิ้นปล้อนหลอกลวงเขาได้ หรือเวลาใจเรามีโลภะมีความโลภเกิดขึ้นมีราคะมีหลายชื่อนะตัวเดียวกันแหละ บางทีเรียกราคะบางทีเรียกโลภะอะไรเงี้ย บางทีใจเรามีโลภะมีราคะก็ดีก็ได้มีความสุขก็เลี้ยงฉลองกินเหล้า รวมความแล้วก็คือที่เราทำผิดศีลห้าได้นะเพราะว่าใจของเราเนี่ยถูกกิเลสครอบงำนี่ทำไงเราจะยกระดับใจของเราเราก็ฝึกจิตใจของเรา ถ้ากิเลสมาเราคอยรู้ทัน โลภขึ้นมาเรารู้ทันโกรธขึ้นมาเรารู้ทันฟุ้งซ่านขึ้นมาเรารู้ทัน หัดรู้ทันมันบ่อยๆนะ ทันทีที่เรารู้ทันอย่างใจมันโกรธเนี่ย เรารู้ว่าใจมันโกรธนะความโกรธมันจะหายอัตโนมัตินะ เวลาโลภเรารู้ทันว่ามันโลภความโลภจะหายอัตโนมัติ นี่พวกเราไม่เคยฝึก เวลาโกรธขึ้นมาเนี่ยเราทำยังไงเราก็ไปคิดถึงคนที่เราโกรธ ไปดูคนที่เราโกรธ อย่างเราขับรถอยู่นะคนมาปาดหน้าเราเราโกรธเนี่ย ไม่มีใครย้อนมาดูว่าใจกำลังโกรธ แต่จะไปดูไอ้คนนี้แหละมันปาดเราเดี๋ยวต้องหาทางเอาคืน เอาคืนไม่ทันก็กดแตรด่ามันนะบางคนออกปากด่าเลยนะอยู่ในรถอะไรคนนั้นไม่ได้ยินนะคนนั่งข้างๆนี่หูฉี่งเลยนะ เคยเป็นไหมเคยกดแตรด่าเขาบ้างไหม เพราะอะไรเพราะว่าโกรธเกิดขึ้นเนี่ยเรามัวแต่ดูเขาเราไม่ได้เห็นว่าใจกำลังโกรธ ถ้าเราเห็นว่าใจกำลังโกรธนะเราจะรู้เลยว่าใจไม่สบายใจไม่มีความสุข เรื่องอะไรล่ะเขาขับรถอยู่ตรงรถแต่ใจเราอยู่ตรงนี้ไม่มีความสุขคนละเรื่องกัน มันไม่มาปาดหัวใจเราซะหน่อยเห็นไหมมันขับรถปาดหน้ารถเราไม่ได้ชนเราด้วย เพราะอะไรเพราะใจเรามัวแต่ไปสนใจคนอื่นนะ สนใจคนอื่นไม่สนใจจิตใจของตัวเอง ถ้าเราคอยย้อนกลับมาสนใจจิตใจตัวเองนะเขาขับรถปาดหน้าใจมันโกรธรู้ว่าใจมันโกรธ หรือเราไปเดินศูนย์การค้าแถวนี้ก็มีห้างอะไรเยอะแยะนะสร้างกันใหญ่โต ไปเดินแล้วน่ากลัวยากจนมากเลยอะไรก็น่าซื้อไปหมดแล้วนะ เราไปเดินดูเห็นของอยากได้เห็นไอ้นี่ก็อยากได้เห็นไอ้นี่ก็อยากได้ เวลาที่เราอยากได้อะสังเกตไหมเราจะสนใจไอ้สิ่งที่เราอยากได้ เราไม่ได้สนใจว่าใจกำลังมีความอยาก นะมันกลับข้างกันนิดเดียวเอง เรามัวแต่สนใจเห็นมือถือใหม่นะ ใจมันก็ไปอยู่ที่มือถืออยากได้อยากได้ ไม่ได้ย้อนมาเห็นว่าใจกำลังมีความอยาก ถ้าย้อนมาเห็นใจที่มีความอยากแล้วความอยากมันจะดับอัตโนมัตินะเราไม่ต้องดับมันหรอก เพราะความอยากเป็นกิเลสความโกรธก็เป็นกิเลสนะความโลภความหลงอะไรนี่กิเลสเท่านั้นแหละ โดยธรรมชาติของกิเลสเนี่ยมันจะเกิดได้ตอนเราเผลอ ถ้าเมื่อไหร่เรามีสติอยู่กิเลสอยู่ไม่ได้กิเลสที่มีอยู่จะดับทันทีกิเลสใหม่จะเกิดไม่ได้ในขณะที่เรามีสติอยู่ ทีนี้เราก็มีสติคอยรู้ทันใจของเราไว้นะ โกรธขึ้นมารู้ว่าโกรธโลภขึ้นมารู้ว่าโลภ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะมาเล่าให้หลวงพ่อฟังนานนักหนาแล้ว บอกว่าไปเดินศูนย์การค้าเนี่ย เห็นกระเป๋าสวย อยากได้ อยากได้รู้ว่าอยากได้ รู้ทันใจไม่ซื้ออยากได้รู้ว่าอยากได้ความอยากดับ แล้วเผลออีกทีหนึ่งนะกระเป๋ากลับมาอยู่บ้านแล้วนะ พอเผลอปุ๊บโลภครอบงำนะควักบัตรเครดิตรูดเอาเลยนะ ได้ง่ายรู้สึกได้ฟรีไม่ได้จ่ายตังค์เลย นะรูดอย่างเดียวนะ ไม่ได้จ่ายตังค์ เนี่ยพวกเราจะมาฝึกนะมาฝึกใจของเราไม่งั้นเราจะถูกกิเลสลากเข้าไป จนเราผิดศีลผิดธรรม ต่อไปนี้เวลาความโกรธเกิดขึ้นให้รู้ว่าโกรธอย่ามัวแต่ดูคนที่โกรธ อย่ามัวแต่ดูคนที่ทำให้เราโกรธอย่ามัวแต่ดูสิ่งที่ทำให้เราไม่พอใจ หรือเวลาโลภขึ้นมาชอบขึ้นมานะอยากได้อะไรขึ้นมาเนี่ยให้รู้ว่าอยากซะก่อน รู้ว่าอยากนะความอยากมันจะดับเมื่อความอยากดับแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนที่มีเหตุผล อะไรสมควรซื้อเราก็ซื้ออะไรไม่สมควรเราก็ไม่ซื้อมันจะมีเหตุผลขึ้นมา งั้นเราจะถูกความโลภครอบงำนี่ความโกรธแรงๆครอบงำนั้นก็ไม่ทำผิดศีลได้ความโลภแรงๆครอบงำก็ทำผิดศีลได้ ถ้าเราขจัดต้นตอ เรารู้เท่าทันความโกรธความโลภในใจเรา รับรองว่าศีลห้าเนี่ยถือง่ายมากเลย แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยมีสติรักษาจิตนั่นแหละจิตจะมีศีลอัตโนมัติขึ้นมา งั้นเราต้องพยายามฝึกนะฝึกจิตฝึกใจของเรา เรามัวแต่ดูแลร่างกายเราไม่ได้ดูแลจิตใจของเรา เราปล่อยให้ศัตรูของจิตใจคือกิเลสเนี่ยเพ่นพ่านอยู่ตลอดวันตลอดคืน แต่เป็นนี้นะคอยสังเกตกิเลสมาก็รู้กิเลสมาก็รู้อย่าปล่อยให้มันเพ่นพ่านเข้ามาครอบงำใจ ถ้าทำได้อย่างนี้ใจเราจะเริ่มมีคุณภาพนะจะดีขึ้นดีขึ้น ไม่เคยมีศีลเราก็จะมีศีล